สวัสดีครับ เอาไหม สวัสดีครับ ฮะ นี่เจ้าซีฟู้ดซื้อมาสำเร็จ กับปลาหมึกกับ หางปลาหมึก ลวก ก้นแหลมๆมันเนาะ มีกับแจ่มนะครับ เมื่อกินแซ่บเลย กลับมาเป็นกับแจ่ม อืม โอ้ กับแจ่มพันเด้อครับ อย่างนี้ ถือว่าสุดยอด มันนี่ล้มแห้งครับ ทั้งบ้านล้มบ่ อืม เป็นฟ้าเป็นฝนกะช่วง พายุฤดูแล้ง หลังกันแน่นะครับ ดูแล ตรงนี้องค์กรบนท้องถิ่นก็ ดูแลพี่น้องเบื้องต้นถ้าเหนือกว่านั้น ก็ค่อยเขาอำเภอเขาปภนะครับปภก็ ป้องกันภัยพิบัติ ครับ อ่า มันมีกับ ฟังภัยพิบัติจังหวัด อำเภอแล้วก็ตำบลนะครับ ดูเพิ่นแหละครับ แต่ว่าบ่อยากไปบอกหลาย ป้องกันบ่ได้ภัยใกล้ตัวเขานี่แหละ พอสองร้อยปีบ่ โอเคครับก็จะบอกหลายนะครับวันนี้ครับทักทาย ทุกคนนะครับผม เห็นมาสิบปีแล้วท่านได้โหลดยูทูบมูอยู่ นะครับ เป็นส่วนตัวหลายเลยเป็นชีครับ ลวกแล้วอืม มันผักสดนะครับ มันเข้ากันกับไอ้ ปลาหมึกนะครับ อ่าขึ้นฉ่าย เข้ากันได้ดีครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ตาเพียวกุด ครับ นี่ ผมว่ามันกินดีอยู่แต่มันว่ามีกับ ยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ แรงวันนี่ กับแก้มนะครับ เมนูนี้ แนะนำให้เป็นกับแก้ม ครับ ปลาหมูเนี่ยครับ ปลาหมึกเนี่ยที่แหละครับ ปักพวกมา หามาให้ทุกกิน ครับ ง่ายๆ ฝนโดนกับฝนล้มนะครับนี่เรียกว่าฝ่ามา เป็นโทรมาบอกไปเห็ดกล้วยปลาแล้วนะครับไปบ้านปลา เมนูกับแก้มนะครับ ตำไส้บักสมตำตำหุ่งเนาะ อืม ซอย ยำในตำหุ่ง กิน ผมว่า น่าจะเข้าทานนะครับนะ เอ่อ อยู่กับผมกับ มวนๆกันไปนะครับ ก็ถือว่าน่าเบิ่งกันเรียนๆแจกเสียงนะครับ อืมถ้าอยากเบิ่ง ช่องพื้นบ้านก็พุ่นละครับบ่าวจาพาเลาะนะครับ ให้น้องกินน้ำถุงน้ำทานะครับ อืม อืม อ่ะบาดนี้ อืม ห่อผักไปเลย ขึ้นชายมันขอกันนะครับ ผม ไปเรื่อยนะครับ เป็ดพะโล้ ผัดเอียน อำเป็ดนะครับ ไปเรื่อยๆครับแต่แต่ว่า กิน มัวๆมันไป ขอบคุณที่มาทนเบิ่งนะครับอืม ก็เดี๋ยวบ่ถือใจทั้งเบิด ครับ อืม กินหยังกับบ่ทอกินหยังงัวหรอก แต่ว่า ก็สลับกันไปเนี่ย บางคนก็ว่าเบาดูได้ครับ กินไปน้ำเบาไปพร้อมใช่ไหมครับ ถ้ากินอย่างเดียวก็สิมุบมับมุบมับครับ อืม เรียบร้อย ก็ที่บ่ได้กิน เป็นอาหารนะครับเขากินเป็นกับแกล้มจริงๆนะครับ อ่า มันก็มีหลายมิตินะครับ <laughs> ก็ อย่าจริงจังยังข้างหลายครับ ถือว่าดูด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ